สวัสดีค่ะพบกับก้อยนะคะ เดือนวาเลนไทน์แห่งความรักนี้นะคะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ จองแค่ 100 บาทเท่านั้นนะคะ เลือกรถได้ทางร้านของมารวยมอเตอร์เลย ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน วันนี้เอาใจนะคะ7ที่นั่ง PPV นะคะ แล้วก็ปาเจโร่นะคะปาเจโร่เสร็จหรือยังปาเจโร่ปี 2019 4 ท็อปสุดเลยนะคะ ฟรีดาวน์ทุกคัน นะใครที่ อยาก ซื้อรถให้แฟนนะคะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะคะ จองแค่ 100 บาทเท่านั้นผ่อนอย่างเดียวแล้วก็ตอนนี้ค่ะฟรี 90 วันนะคะ ลูกค้าที่ไม่มีประวัติไม่มีเครดิตคุณก็สามารถเป็นเจ้าของรถได้แล้วนะคะ สวัสดีใน TikTok ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอหัวใจรัวๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 ฟรีดาวน์นะคะ ใครที่กำลังตามหารถแบบไหนนะคะ บอกก็มาได้เลยนะคะ จัดให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ มารวยของเรานะคะ แถมแม็กแต่งลงล้อยางใหม่ให้พร้อมใครที่อยากได้โปรโมชั่นนี้ กดแชร์นะคะ กดแชร์ก่อนเลยนะคะ แล้วก็ เม้นว่า 100 บาทเท่านั้นนะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้องมีประวัตินะคะ แล้วก็ออกได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรับเหมาก่อสร้างข้าราชการมนุษย์เงินเดือนนะคะ ขับแกร็บวิ่งวินฐานเงินเดือนตั้งแต่ 12,000 บาทเป็นต้นไปสามารถซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขออย่างเดียวลูกค้าห้ามติดแบ็คลิสต์นะ เพราะว่าติดแบ็คลิสต์ตอนนี้เนี่ยออกค่อนข้างยากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เรามีการผ่อนล่าช้านะคะ อาจจะข้ามวันเนี่ยยังได้อยู่ แต่ถ้าเกิดข้ามเดือนเนี่ยค่อนข้างยากนะคะ อันไหนได้ก็บอกได้นะ ไม่มีกักแล้วก็ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 เท่านั้นเองนะคะใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ติดแบ็คลิสต์ออกไม่ได้เลยค่ะ คุณเก่งนะคะ ใน TikTok นะ วันนี้คันนี้เข้ามาใหม่ค่ะ เป็น X Series คันนี้ชุดแต่งเต็มนะคะ ก็ให้ Max X Series ไปพร้อมยาง Bridgestone ปีใหม่นะคะ สีแดงแบบนี้ไม่ต้องใช้เงินดาวน์คันนี้รถปี 2019 นะคะ ใครที่เป็นสายที่ชอบรถ All New แล้วเป็นตัวพิเศษนะคะ ต้องจัด X Series คันนี้เลยนะคะ แล้วก็มาเร็วไปเร็วมากๆนะคะ X Series คันนี้ปี 2019 สวยงามมากนะคะ ดูนะคะด้วยความที่เป็น X Series ก็จะมีสติกเกอร์คาดนะคะ อันนี้เป็น signature ของเขาเลยนะคะ แล้วก็เป็นโฉมหน้า Stealth ด้วยนะคะ คันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ชุดแต่งเต็มรอบคัน แต่ว่าคันนี้นะคะไม่ใช่สีแดงมุกนะ จะเป็นสีแดงปกตินะคะ ลูกค้าฟรีดาวน์ค่ะ คันนี้ก็ให้ผ่อนอยู่ที่ 8,000 1 ปีแรกไม่ต้องเสียดอกเบี้ย ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนเลยนะคะ ใครอยากได้โปรโมชั่นนี้ กดแชร์แล้วบอกจอง 100 บาทเท่านั้นคุณเลือกทั้งร้านเลยนะคะ ตอนนี้ก็มีรถให้เลือกประมาณ 220 คันเลยนะคะ ต้องมีสักคันที่ลูกค้าชอบแหละนะคะ แล้วก็ โปรวาเลนไทน์นี้ให้เฉพาะเดือนแห่งความรักนี้เท่านั้นนะคะอ่ะหรือว่าใครจะชอบเป็น All New คันนี้ก็ได้นะคะ สีเทาลงแม็กนะคะ คันนี้ก็4ประตู ฟรีดาวน์เหมือนกันมีสีขาวกับสีเทาค่ะ ลูกค้าไม่มีประวัติไม่มีเครดิตก็ซื้อได้ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะคุณคิว สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะพบกับก้อยอีกเช่นเคย บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ซื้อรถที่มารวยนะคะ คุ้มค่าประหยัดนะคะ ประหยัดแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ลูกค้า สามารถที่จะเก็บเงินดาวน์นะคะ 4-5 หมื่นตรงนั้นเนี่ย เอาไปต่อยอดธุรกิจคุณก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็มาทยอยผ่อน เนี่ยแบบนี้นะคะ ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,900 บาท All New ปี 2019 นะคะ เครื่อง 1.9 เกียร์ธรรมดานะคะ ผ่อนอยู่ที่ 6,900 สวัสดีค่ะ คุณลุงอนันต์ ฝากกดหัวใจให้ก้อยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์หัวใจรัวๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เปิดการมองเห็นให้ก้อยหน่อย เพราะว่าปิดกั้นหนักมากนะคะ บางวันนะคะ ลูกค้าที่เขาเปิดนะคะ คนก็จะดูเยอะ บางคนเนี่ยปิดกั้นแชร์เท่าไหร่ก็ลูกค้าไม่ขึ้นนะคะ ก็ สู้กันต่อไปนะคะสำหรับ Facebook แล้วก็ TikTok สู้กันต่อไปนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณคุณอรุณมากๆเลยนะคะ แชร์แล้วขอบคุณมากค่ะอ่ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้ปี 2021 นะคะโฉมนี้ชนโชว์รูมเลย เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดานะคะ แถมแม็กแต่งลงล้อคันนี้ได้ยางแก้มหนาไปให้พร้อมนะคะ นิ่มสะดวกสบายนี่เห็นไหมแชร์แล้วเนี่ยเห็นไหมแชร์ช่วยกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ บอกเลยว่าเดือนแห่งความรักนี้ยอดขายกระจุยกระจายหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนซื้อให้นะคะ ลูกซื้อให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่า พี่สาวซื้อให้น้องสาวแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้า บอกเลยว่าซื้อที่มารวยมาหาเราเป็นที่แรกหนึ่งคุณจะได้อะไรบ้างนะคะ เป็นสิ่งที่ลูกค้าได้รับทุกคนนะคะ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างคุณไม่ต้องเสียนะคะ ขออย่างเดียวไม่ติดแบล็คลิสต์มาเช็คเครดิตกับก้อยเป็นที่แรก คุณเลือกรถเลยนะคะ แล้วก็เลือกงวดผ่อนว่าอยากผ่อนเท่าไหร่ แบบนี้ นาวาร่าสีแดงแบบนี้ก้อยผ่อนอยู่ที่ 5,300 บาทนะคะ ตลอดปีเลยนะคะ ตลอดสัญญานะคะ 7 ปี 84 งวดได้เลย เงื่อนไขมาเช็คเครดิตกับก้อยเป็นที่แรกตามนี้นะคะ ถ้าคุณมาเช็คกับก้อยเป็นที่แรก คุณเอาเครดิตนี้ไปเลย แล้วก็งวดผ่อนนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ก็อยู่ที่อาชีพประวัติเครดิตลูกค้าด้วยนะคะ บางท่านเนี่ยไปเช็คเครดิตจากที่อื่นมา ไปดูร้านอื่นเช็คเครดิต 10 ครั้ง แล้วจะมาเอาโปรโมชั่น แบบ กับก้อยก็คือฟรีดาวน์นะคะ ช่วยผ่อนอะไรแบบเนี้ยต้องบอกตรงๆนะคะ แบงค์จะเป็นคนจัดสรรว่าพี่จะได้โปรโมชั่นที่ก้อยนำเสนอไปไหม ก้อยไม่ได้เป็นคนที่ สามารถที่จะฟิกให้พี่ได้นะคะ เงื่อนไขเนี่ยอยู่ที่ประวัติเครดิตของพี่เป็นหลักเลย แต่ว่าวันนี้ก้อยนำเสนอคันนี้ ผ่อนอยู่ที่ 5,300 ตลอดสัญญา 7 ปี 84 งวด ใครอยากได้พิมพ์ว่าอยากได้มาเลยจอง100เดียวค่ะ หรือว่าจะเป็นคอกเพลาตู้ทึบก็ได้เหมือนกันนะคะ แบบนี้รถปี 2020 เครื่อง 1.9 พร้อมคอกเพลาลอย มูลค่า 130,000 บาท คันนี้ 499 เท่านั้นเอง 499,000 บาท ฟรีดาวน์ปี 2020 โฉมหน้าใหม่ ใครที่เป็นสายบรรทุก คุณจะต้องเอาไปล่องใช่ไหม แบบนี้เนี่ย คุณซื้อรถมือสองสภาพแบบกริบๆแบบนี้นะคะ ก็คือไปแล้วก็คือขึ้นงานได้เลยนะคะ แล้วก็ไปผ่อนอีกที ขับรถฟรี 3 เดือน 90 วันค่ะ ซื้อที่มารวยนะคะ เดี๋ยวก้อยจัดการทำให้หรือว่า จะเอาตู้ทึบแบบนี้ไปวิ่งเคอรี่ก็ได้นะคะ ก้อยเปลี่ยนยางใหม่ให้ทุกคัน เปลี่ยนยางใหม่ให้ทุกคันโดยที่คุณไม่เสียอะไร ค่าจัดค่าโอนภาษีประกันพรบประเภท 1 2 3 คุณไม่ต้องเสีย ก้อยจัดการให้นะคะ คุ้มค่ามากๆนะคะ หรือว่าราคาเบาๆก็มีเนี่ยปี 2018 หรือว่า ลูกค้าแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นตู้ทึบคอกเพลาหรือเปล่า บางท่านก็ จะเอาแต่ คอกนะคะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องเพลาลอยเพื่อ save ราคาขายราคาตัวรถก็ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบว่า เป็นกระบะธรรมดานะคะ คันนี้เนี่ยผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 เท่านั้นเอง เก็บเงินวันละ 300 ใครที่มีธุรกิจที่จะต้องใช้หัวเดียวแบบนี้ มีทั้งรีโวมีทั้งออนิวนะคะอ่ะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะกำลังจะเอามาในส่วนของยางนะคะ ฟรีดาวน์ฟรีค่าใช้จ่ายถูกต้องแล้วนะคะ แล้วก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง จัดส่งถึงที่ไม่มีเครดิตไม่มีประวัติก็ได้นะคะ จองออนไลน์มาได้เลยจองแค่ 100 บาทนะคะ ซื้อได้ทั่วประเทศไทยกับก้อยนะคะ นี่ใครชอบรีโวนะคะรีโวปีคันนี้ปี 2015 นะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,900 บาทนะคะรีโวคันนี้ผ่อน 7,900 สี คันนี้สีเทานะคะฟรีดาวน์นะคะ ใครที่กำลังตามหารีโวราคาเบาๆนะคะ คันนี้ปี 2015 ให้ผ่อนแค่ 7,000 ก็พอนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวก้อยจัดการให้ รถไถไม่ฟรีดาวน์ค่ะพี่ รถไถดาวน์อยู่ที่ 80,000 บาท พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วง 1 ชิ้น ผ่อนปีละประมาณ 90,000 นะคะ ส่งเป็นรายปีได้เลยนะคะ ลูกค้าจ่ายแค่ 80,000 ได้อุปกรณ์ต่อพ่วง 1 ชิ้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้อุปกรณ์ต่อพ่วง3 ชิ้น ดาวน์ 100,000 บาทค่ะนะคะ ถูกมากนะคะ ดาวน์แสนเดียวได้รถเลยนะคะ นี่ Fortuner คันนั้นนะคะ สวยงามมากลูกค้ารอดูแล้วนะคะ บอกเลยว่า PPV 7 ที่นั่งเป็นรถที่ เรามาเร็วนะคะมาเร็วไปเร็วจริงๆอ่ะเดี๋ยวพาดูรีโวรถขายดีของเรานิดหนึ่งนะคะรีโวคันนี้เนี่ยเปิดแคปได้นะใครที่หารถ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทเนี่ยจัดคันนี้ได้เลยฐานเงินประมาณ 12,000 13,000 15,000 ผ่อนเบาๆ
ถามรถไถมีกี่แรง
รถไถตอนนี้เริ่มต้นที่45แรงค่ะแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องถามว่า ในส่วนของรถไถอะค่ะลูกค้าทำนากี่ไร่นะคะมีตั้งแต่28ก้อยขาย2แบรนด์นะคะเป็นแบรนด์จอห์นเดียถ้า28แรงก็คือเข้าล่องอ้อยมี28 36 45 50 55 70 110แรงม้านะคะหรือว่า135ก็มี ได้หมดมีแบบมีทุกแบบอยู่ที่ว่าเงื่อนไขว่าลูกค้าเนี่ยจะเอารถไป ใช้ในแบบเลาะไร่อ้อยไหมหรือว่าทำแค่นาปกตินะคะก้อยสามารถที่จะแนะนำให้ได้นะคะลูกค้าทักมาก่อนก็ได้หรือว่าทัก inbox ก็มานะคะสวัสดี164คนดูฝากกดไลค์กดแชร์ออกได้จังหวัดจะส่งฟรีนะคะจะส่งฟรีจริงๆนะคะนี่แอคคอร์ดราคาเบาๆนะคะ แอคคอร์ดคันนี้แสนกว่าบาทเนาะใช่ไหม คันนี้แสนนิดๆนะคะคันนี้ ก็คือจัดไฟแนนซ์ได้นิดหน่อยนะคะแต่ว่าจะต้องมีดาวแอคคอร์ดเนี่ยป้ายแดงอยู่ประมาณ 1.7 ล้านนะคะ คันนี้อยู่ประมาณ 1.7 ล้านนะมาติดฟิล์มนะคะใครหาราคาเบาๆก็จัดคันนี้ก็ได้นะคะดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 20,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 นะคะแอคคอร์ดนะคะแล้วก็ตู้ทึบคันนี้นะคะ 100,000 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นตัวดากอนไหม เนาะ ตัวนี้นะคะ อีซูดากอน 100,000 บาทนะคะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ซื้อสดมีเล่มนะคะพร้อมเลยนี่หัวเดี่ยวนะคะมีเยอะมากนะคะแบบนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ rate ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 นะคะหัวเดี่ยวผ่อน 6,000 แล้วก็พวกนิสสันฟรอนเทียแบบนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 159,000 บาทนะคะราคาเบาๆอย่างเงี้ยคันนี้ 170,000นะคะมาสด้านี่ นะคะกลุ่มนี้เป็นรถตีเทิร์นนะคะลูกค้าสามารถเอารถตีเทิร์นมาก็ได้หรือว่ารถยังผ่อนอยู่แบบนี้ก้อยรับตีเทิร์นนะไม่ต้องไปปิดบัญชีก่อนเดี๋ยวก้อยจัดการปิดให้อ่ะคันนี้ค่ะแอททาดนะคะแอททาดก็เป็นทรง4ประตูนะคะคันนี้ฟรีดาวน์รถเราใช่ไหม รถเราเนาะแอททาดคันนี้เกียร์ออโต้ค่ะนะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 5,000 ตลอดสัญญาค่ะแต่ใครอยากได้โปรโมชั่นคันนี้ก้อยผ่อนอยู่ที่ 4,500 นะคะนี่เดี๋ยวก้อยจะพาดูนะคะ นาวาร่าคันนี้ปี 2019 นะคะนาวาร่า คันนี้ฟรีดาวน์นะคะผ่อนอยู่ที่คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 5,700 บาทตลอดสัญญานะคะสีเทาปี 2019 นะลูกค้าสวยงามมากได้ยางใหม่ไปพร้อมค่ะนะคะ ก้อยไม่ใส่ยางมือสองไม่ยางเปอร์เซ็นต์ใส่ยางใหม่ให้ลูกค้าทุกคันนะคะลูกค้าได้ยางใหม่คันนี้เนี่ยนาวาร่าตัวนี้ก็เปิดแคปได้นะคะ เปิดแคปได้ฟรีดาวน์ไมล์97,000 โลนะคะ สวยๆ กิฟกิฟสวัสดีค่ะแชร์แล้วขอบคุณมากรถสวย สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ใครอยากได้โปรโมชั่นวันวาเลนไทน์จอง100เดียวนะคะเอามาดู Civic หน่อยนะคะ รถคันนี้สวยงามมาก พร้อมแม็กแบบนี้นะคะ ใครหา Civic ตัวนี้เป็น FD FD หรือ FB
น่าจะ FD
นี่ Civic นะคะ เป็นรถที่วัยรุ่นฮิต นะคะ หายาก ราคาแบบไม่มีตกเลยนะคะ คันนี้เนี่ยผ่อนอยู่ที่ 6,000 ค่ะนะคะ พร้อมแม็กนะคะ แล้วก็ใส่ยางมิชลินไปพร้อม โอ้โห สวยจัด มีสีเทาแล้วก็มีสีขาวนะคะสำหรับ Honda Civic ตัวนี้ ผ่อน 6,000 ค่ะ ตลอดสัญญา แต่งแม็กโหลดล้อให้พร้อม ใครที่กำลังตามหานะคะ มาได้เลยนะคะ นี่อเมร่าคันนี้นะคะ รถเพิ่งซื้อเข้ามานะคะ มี สีดำแต่ตัวนี้จะเป็นตัวสีเทาดำนะคะ คันนี้ลูกค้ามาเห็นสภาพนี้จองเลย เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเห็นว่ารถเนี่ยโครงสร้างทุกอย่างเดิม ไม่มีชนนะคะน็อตฝากระโปรงเดี๋ยวพาดูเลยนะคะ ขออนุญาตแนะนำแล้วกันนะคะ นี่คันนี้นะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีถอดนะคะ อันนี้รถยังไม่ได้ล้างนะรถซื้อเข้ามาสภาพแบบนี้นะคะมอกนะคะคำเตือนอยู่ครบหมด เนื่องด้วยเป็นอเมร่านะคะ แบบนี้เนี่ยฝากระโปรงเขาจะเป็น two-tone แบบนี้ลูกค้าก้อยไม่ได้เป็นคนทำนะรถทุกคันนะคะ ออกมาจากโชว์รูมก็คือเป็นแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ก็ได้เครื่อง1,200ประหยัดน้ำมันแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ ฟรีดาวน์นะคะ ตัวนี้ด้วยความที่เป็น e-Sport Tech นะคะ เขาจะมี ไฟ daylight อยู่ด้านล่างนะคะ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ได้แม็กคู่ตัวของอเมร่านะคะ นี่อย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวทำให้นะคะ นิดๆหน่อยๆแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดอันไหนขัดสีได้ก็ขัดให้เลยนะคะ สวยงามมากได้เบาะหนังด้วยนะคะ แล้วก็ถุงลมนิรภัยคู่ฟรีดาวน์คันนี้เดี๋ยวก็เช็คให้ไหมเท่าไหร่ ไม่20,000โอ้โห 22,000 โลต้องแบบนี้นะคะ ตรวจสภาพตลอนะคะ ตรวจสภาพตลอนะคะ มารวยของเรารับตรวจสภาพด้วยแล้วก็สำหรับเดือนนี้นะคะ มีจับฉลากนะคะ ลูกค้าจ่ายเงินเราที่200 บาท มีของขวัญกลับบ้านไปนะคะ ของใช้มากมายเลย ใครมาไม่ถูกนะคะตลอของเราเนี่ยอยู่ ลูกค้าเข้ามาได้เลยนะคะ อยู่ตรงข้ามกับลูกค้าเข้าเส้นมารวยการยาง แล้วก็ตลอเราจะอยู่ด้านหลังนะคะ ลูกค้ามาได้เลยฟรีดาวค่ะนะคะตลอของเราตรวจ200 บาทมอไซค์60นะคะ แล้วก็กระบะ200นะคะ นี่อ่ะ ซิตี้ ซิตี้สีขาวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อที่นิยมมากนะคะรถทุกคันนี่เห็นไหมก็ใส่ยางมิชลินไปให้นะคะ ไม่ได้ใส่ยางจีนอะไรเลยนะ ขอบ 20 นะคะ ตัวนี้ RE 30นะคะทรงเท่ๆตัดกับตัวรถซึ่งเป็นสีขาวแบบนี้นะคะซิตี้ทรงนี้นะผ่อนอยู่ที่ 5,900 บาทฟรีดาวน์ค่ะนะคะฟรีดาวน์นะผ่อนตลอดสัญญา 5,900 ได้เลยนะคะ แล้วก็แสนกว่าบาทก็มีนะคะเนี่ย Vios เอ้ยอันติสตัวนี้นะคะแสนกว่าบาทนะคะ หรือว่า จะเป็นมาร์ทนี่นิสสันมาร์ทนะคะ เป็นรถที่น่ารักมากทรง 5 ประตูคันนี้ได้สีขาวนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นสีขาวมุกนะจะเล่นแสงมากระยิบระยับแบบนี้เลย คันนี้ผ่อนที่ 3,500 ค่ะ เกียร์ออโต้ จัดเลยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ สวยจัดคันนี้ มีรถเก๋งออโต้แสนนิดๆไหม มีเลยคันนี้เลยค่ะพี่นิสสันมาร์ชมา นิสสันมาร์ชคันนี้เลยแสนนิดๆนะคะ เป็นเครื่อง1,200นะคะ ประหยัดน้ำมัน ลูกค้าบางคนนะ กระบะเนี่ยบางคนผ่อน 5,500 ใช่ไหมอย่างเงี้ยผ่อน 3,500 ก็เอาแบบนี้ไปก่อน แล้วก็สามารถที่จะพับเบาะเปิดร้านขายของได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น gift shop เสื้อผ้านะคะ ใส่ของได้อเนกประสงค์ได้เยอะนะ ไม่จำเป็นว่า บางท่านเนี่ยกระบะผ่อนไม่ไหวก็จัดแบบเก๋งก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวก็จะพาดูนะคะ D-Max นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว ZVGS ดูแม็กโอ้โหโคตรหล่อเลยนะคะ ใส่สีดำไปให้ดูดุเท่ๆแบบนี้นะคะ ไม่สวยก็ไม่แบบ คือเรื่องแม็กยางเนี่ย เรามีมารวยการยางนะคะ ที่เขาเป็นคนเนี่ยจัดสรรเรื่องแม็กยางให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็อย่างพี่เขยก้อยเนี่ย เก่งเรื่องแม็กนะ แกก็จะแบบว่าคัดสรรตัวไหนจะแบบยังไงอะไรยังไง แบบนี้นะแม็กยางแบบนี้ที่ก้อยให้ลูกค้านะ ราคาขึ้นแล้ว ที่อื่นตอนนี้นะคะ แม็กตัวนี้เนี่ยประมาณ 25,000ถึง 27,000 แล้วนะคะ แถมไปให้ลูกค้า ค่าจัดค่าโอนภาษีประกันเนี่ย ซื้อรถกับก้อยเนี่ย หลักๆ คุณต้องได้ของแถมไปอยู่ที่ประมาณ 40,000ละนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าขับฟรี 90 วัน ดอกเบี้ยไม่ต้องเสีย ก้อยจ่ายให้นะคะ ขออย่างเดียวลูกค้าไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่มีไปเช็คเครดิตจากที่ไหนมา ขอฐานเงินเดือนอยู่ที่ 12,000 บาทเป็นต้นไปนะคะ ได้มาเลือกรถได้เลยเนี่ย คันนี้ก็สวยนะคะ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็ Super Daylight นะคะ ตัวนี้ปี 2014 เครื่อง 2005 ค่ะ ใครหา All New นะคะ นี่เห็นไหมพูเลนูเนี่ยเลย All New ตัวนี้สีขาวมุกนะคะ สวยๆ แบบนี้ได้ไฟแบบ Super Daylight นะคะนี่ ตัวนี้เป็นไฟ Daylight หายากมากนะ ตัวนี้เนี่ย วัยรุ่นจะชอบนะคะ หรือว่าตัวนี้จะอัปเกรดขึ้นไปอีกนะคะ ตัวนี้จะเป็น V-Cross 4 นะคะขับเคลื่อน 4 ล้อท็อปสุดของ V-Cross เกียร์ธรรมดานะคะ ก็ผ่อนอยู่ 9,500 นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะได้ความเป็นสีเทา นะสีเทา4ประตูนะคะ4ประตูก็มีประมาณ30คันลูกค้าคันนี้ก็ได้กระจังหน้าโครเมียมแต่ว่าคันนี้เนี่ยก็จะใส่แม็กเดิมนะคะแต่ว่าเพิ่มลูกเล่นของดอกลายยางเห็นไหมลายยางจะสวยๆแบบนี้เลยนะคะฟรีดาวดอกลายยางสวยจัดให้นะคะ ผมทำงาน car care วันละ300ทำได้ค่ะพี่แต่ว่าอาจจะต้องมีแฟนหรือคุณพ่อคุณแม่รวมรายได้ซื้อได้นะคะไม่ใช่ปัญหานี่เห็นไหมเจ็ดที่นั่งขายดีมากมาแป๊บเดียวคันนี้จัดแล้วนะคะลูกค้าเครดิตดีด้วยนะคะลูกค้าเนี่ยไม่แบบบางท่านไม่มีเครดิตแต่ไม่มีเช็คเครดิตจากที่ไหนมาคุณก็ได้นะคะได้แบบเงื่อนไขดีๆอ่ะตัวนี้นะคะ Honda Hybrid นะคะประหยัดน้ำมันนะคะแล้วก็อีกอย่างเป็นเทรนตอนนี้เลยใครที่ไม่ไหวตอนนี้ยังไม่ไหวรถไฟฟ้าก็จัดไฮบริดแบบนี้ 300,000 กว่าบาทคันนี้ผ่อน 4,500 ค่ะจัดให้เลย Honda Jazz ผ่อน 4,500 City ผ่อน 4,500 อ่ะมาใครหาค่างวดไม่เกิน 5,000 จัดคันนี้ได้เลยนะคะ City แล้วก็มี Mazda 2 มี Altis นะคะเดี๋ยวก้อยจะพาชม เกษตรกรออกได้เลยค่ะพี่นิรุตแล้วไม่ยากด้วยเกษตรกรเนี่ยเป็นอาชีพที่ก้อยชอบที่สุด เพราะว่าหนึ่ง อาชีพรายได้ชัดเจนนะคะสามารถผ่อนเป็นรายปีราย4เดือน6เดือนแบบนี้ทำได้เลยลูกค้าก้อยทำได้จริงนะนี่เห็นไหมมาด้าคันนี้เป็นทรง4ประตูเป็นตัว Skyactiv 1เครื่อง 1.3 นะคะเกียร์ออโต้ภายในหรูมากนะคะด้วยความที่เขาเป็นมาด้าเนี่ยภายในเขาจะหรูแล้วคันนี้ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นตัว push start แอร์นะคะระบบแอร์เขาจะไม่เหมือนใครนะคะฟังก์ชันที่พวงมาลัยถุงลมคู่แบบนี้ภายในสีดำกำมะหยี่พรีเมียมสวยๆเลยนะคะมาด้ามาดูด้านหน้าทรงเขานะคะจะไม่เหมือนใครนะคะนี่อ่ะเดี๋ยวก็จะพาชม นี่เห็นไหม คันนี้ได้สวยสีน้ำตาลมาแป๊บเดียวประมาณ3วันนะคะแล้วก็แต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบสีสดๆสีแดงก็มีสีขาวนะแต่ว่าเป็นตัว5ประตูนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นอันติสปี 2014 นะคะคันนี้ตัว E 1,800 ตัวนี้ผ่อน 5,000 ค่ะตลอดสัญญาได้เลยนะคะลูกค้าทำได้จริง มาได้เลยใครอยากท้าว่าเอ้ยมารวยเก่งแต่พูดหรือเปล่ามาท้าค่ะมาทดลองได้อ่ะอันนี้ไฮบริดอีกคันหนึ่งนะคะ Civic ผ่อน 6,000 นะคะ Civic ผ่อน 6,000 แล้วก็ Swift ตัวนี้ผ่อนอยู่ที่ 4,500 นะคะ Swift ปี 2013 ผ่อน 4,500 Ford ผ่อน 3,000 นะคะ Ford ผ่อน 3,000 ฟรีดาวนะคะแล้วก็แบบนี้นะคะลดราคาหลักหมื่นประมาณ 5-6 หมื่นก็มีนะคะแล้วก็นี่มาเดี๋ยวพามาดูไฮไลท์นิสสันมาร์ชนะคะขายดีมากจะหมดแล้วเหลือ3คันสุดท้ายค่ะ นะคะแม็กยางมูลค่า 15,000 บาทแถมไปให้สปอยเลอร์ชุดแต่งนะคะตัวนี้ค่าจัดค่าโอนภาษีประกันพรบออกให้ผ่อน 3,500 ผ่อน 3,500 เก็บเงินขอวันละ 120 บาทค่ะนะคะจากเงินเดือนถ้าเกิดว่าพี่ฐานเงินเดือน 12,000 บาท ซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำมาสิ 12,000 บาท ซื้อคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำค่ะ ซื้อคนเดียวแบบไม่ต้องง้อใครนะคะ แต่ถ้าอยากที่จะ ผ่อน 2,000 พี่ดาวประมาณ 30,000 พี่ผ่อน 2,000 ตลอดสัญญาเลยนะคะมานะใครอยากได้ค่างวดผ่อน 2,000 ก้อยก็มี แต่ว่าอาจจะต้องใช้เงินดาวน์นิดนึงนะคะ เนื่องด้วยราคาตอนนี้ราคานะ ถ้าเป็นมาร์เนี่ยตอนนี้ราคาไม่ถึง 250,000 แล้วป้ายแดงคันนี้อยู่ประมาณ 400,000 แล้วป้ายแดงเนี่ยได้ล้อกระทะนะ แต่ก้อยเนี่ยใส่แม็กแต่งลงล้อยางใหม่ให้ทุกคันเลยนะคะเดี๋ยวขอปิดท้ายด้วยมาสด้าสวยๆคันนี้เลยนะคะ แล้วก็ ฝากไว้ด้วยสำหรับโปรโมชั่นวันวาเลนไทน์แห่งความรัก ไม่ว่าคุณจะรักใคร แต่ถ้าเกิดอยากได้รถยนต์มือสองมาที่มารวยก่อนเลยนะคะ นี่เราเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายเป็นบริษัทจำกัดนะคะ ลูกค้ามีปัญหาอะไรเข้ามาหาก้อยได้เลยนะคะร้านเรามีหน้าร้านชัดเจนนะคะ ไม่ใช่ร้านตั้งกล่องไม่ใช่แบบร้านริมข้างทางไม่ ที่แบบไม่เสียภาษีเราเสียภาษีถูกต้องนะคะ แล้วก็ อีกอย่างนะคะ ที่ก้อยพาไลฟ์สดอยู่นี้คือสำนักงานใหญ่สาขาทับคล้อของเรา แล้วก็มีพิจิตรนะคะ อยู่ตรงสามแยกคลองกระเชนนะคะ หรือว่า สามแยกดงชมพูนะคะ อยู่สามแยกดงชมพู แต่ถ้าไปไม่ถูกก็โทรหาก้อยก็ได้นะคะ แล้วก็ มีบึงนารางสี่แยกโพไซงามใครที่อยู่แถวโพทะเลนะคะ หรือว่า หนองสองห้องเนาะอยู่แถวละแวกนั้นเข้าสาขานั้นได้เลย แล้วก็พิษณุโลกนะคะ อยู่ตรงข้ามไทยวะอยู่ตรงข้าม อยู่ตรงทางลงสะพานท็อปแลนด์อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะมาได้เลยนะ ใครไปไม่ถูกนะคะ โทรหาก้อยก็ได้ 0928649324 โปรโมชั่นนี้จอง 100 บาท เลือกรถได้ทั้งร้านนะคะ ให้เฉพาะเดือนวันวาเลนไทน์นี้เท่านั้น ใครสนใจรีบโทร หรือว่าทาง inbox มาด่วนๆเลยนะคะ วันนี้ก็ขอจบไลฟ์สดสั้นๆ พาทัวร์รถสวยนะคะ ก็ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย